สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาทำอาหารให้น้องหมา แล้วก็ตัวเราเองทานด้วยเมนูง่ายๆ วัตถุดิบก็จะมีหมู น้ำมันมะกอก น้ำมันพืชก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่มีน้ำมันมะกอก ใส่ไปนิดหน่อยไม่1ช้อนชาพอค่ะ เริ่มจากทำหมูก่อนเลย นี่ค่ะ ผัดสักก่อน ผัด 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 ผัดไปสักหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะเอาแครอทมาใส่ มีส่วนประกอบที่เพิ่มมาก็คือแครอทหั่นซอยนะคะ กับแตงกวาญี่ปุ่น หั่นบางๆ หรือจะหั่นเป็นเต๋าก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของทุกคนเลยว่าใครชอบแบบไหนค่ะ อันนี้เรายังไม่ปรุงอะไรนะคะ เพราะว่าอันแรกเนี่ย เราจะทำให้ออมสินของเราทานก่อน พอออมสินเสร็จแล้วเราค่อยปรุงเพื่อเป็นของคนทานต่อได้ค่ะ ทำทีเดียวพร้อมกันเลย ไม่ต้องเสียเวลามื้อนี้กินได้ทั้งแม่และลูกเลยนะคะ เนี่ยผัดไปสักหน่อย อันนี้เราจะใช้ไฟกลางถึงอ่อนนะคะ ดูเนื้อหมูกำลังจะสุกแล้ว แต่ต้องดูให้แน่ใจว่าสุกดีจริงๆนะ เพราะว่าเราทำให้น้องหมาของเรากินด้วยค่ะ กระทะที่ใช้เราจะเป็นเทฟลอนนะคะ จะได้ไม่ไหม้ <laughs> นี่เนื้อหมูของเราหั่นเป็นชิ้นพอคำ แครอทสีสวยๆ น่ากินจัง ผัดไปอีกนิดนึงนะคะ เติมข้าวลงไป กลายเป็นข้าวผัดหมูแครอทใส่แตงกวาญี่ปุ่นแล้วค่ะ ตอนนี้ค่ะ แม่ถ่ายทำด้วยมือเดียวไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องช่วยอะไรก็เลยต้องมือหนึ่งผัด มือหนึ่งถ่ายถือกล้องถ่ายถือโทรศัพท์ถ่าย ค่อยๆทำไปค่ะ ใส่ไข่ไก่ ดูฝีมือการใส่ไข่ของแม่นะคะ โอ๊ะ โปรมากแม่ ตกลงมาเลยค่ะ ทั้งเปลือก อย่าหาทำนะคะ <laughs> ดูว่าอย่าให้มีเปลือกไข่ติดนะ อย่างของแม่นี่ก็คือไม่มีแล้วแหละ ค่ะ ที่เราใส่ไข่เพื่อเพิ่ม โปรตีนอีกนิดนึง เพราะเราไม่ได้ให้น้องหมากินนะ คนก็กินด้วยค่ะ ผัดเสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย ดูค่ะ แตงกวาก็จะเป็นใสๆนะ ตรงนี้เราจะใส่จาน ให้ออมสินก่อนนะ แบ่งออกไป สักประมาณ 1 ทัพพี ครึ่ง ตามขนาดน้ำหนักของน้อง ออกมาเป็นของคนแล้วนะ ตอนนี้เราเติมกิมจิลงไป ค่ะ ตามใจชอบเลยนะ ใครชอบแบบไหน ยังไม่ได้ปรุงรสของคนเลยนะคะ ใส่แค่กิมจิอย่างเดียวก็อร่อยแล้วอะ ตอนนี้เราก็อาจจะเบาไฟไว้ก่อนนะเป็นไฟอ่อนนะ ค่ะ พอเราได้ที่แล้วเราก็ผัดต่อก็เพิ่มไฟขึ้นมา เพื่อให้กิมจิสุกนิดนึงนะคะ พอกิมจิ ได้ร้อนๆ คู่กับข้าวสวย รสชาติคลุกเคล้าเข้ากันพอดีเลย จัดใส่จานแล้วเราก็เสิร์ฟด้วยแตงกวาญี่ปุ่นฝานบางๆ น่ากินใช่ไหม กับข้าวของเรานะคะ กินได้ทั้ง แม่และลูกเลย ทั้งคนและหมา ในครั้งเดียว ผัดพร้อมกัน แบ่งของหมาก่อนของคนทีหลัง มาแล้ว รอแม่ผัดข้าวอย่างใจจดใจจ่อเลยค่ะ แม่ผัดข้าว แม่ทำกับข้าวให้จะต้องมานั่งรอ อยากกินแล้ว อยากกินแล้ว นั่งลงก่อน กินนั่นน่ะ เดี๋ยวก่อน รอก่อน รอ เรียกคำว่ารอใช่ไหมลูก เหมือนอาหารเม็ดไปเลย ไง กินเกลี้ยงเลยเหรอ เอาอีกไหมลูก ไหนแม่ขอดูหลักฐานหน่อย ขอมือก่อนเร็ว ขอมือก่อน เอาอีกไหม ขอมือหน่อย ขอมือก่อนเร็วๆ เก่งมาก เก่งมากมากเลย ไหนขอดูหลักฐานหมากินชิ ว้าว กินหมดเกลี้ยงเลย อาหารเม็ดนี่คือ นานๆทีจะเหลียวแล ชอบกินข้าวผัดเหรอ ชอบกินข้าวผัดเหรอ อร่อยเหรอลูก เดี๋ยวแม่ตักให้อีก โอเค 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 ขอมือ มา ขอมือก่อนเร็วๆ โอเค ขอมือให้ครับผม ขอบคุณนะครับคุณแม่เหรอ ทำไมต้องกางเล็บอะ กางเล็บทำไมเนี่ย เป็นแมวเหรอ